สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้ทำการจัดส่งกิ่งพันธุ์นะครับ ผักชายา นะสายตัวนี้เป็นสายพันธุ์เวียดนามเอามาจากเวียดนามเนื่องจากว่าเขายังคง ดี เอ็น เอ ของของประเทศต้นตำรับที่ที่เม็กซิโกอยู่ เนื่องจากว่า ทหารเม็กซิโกเนี่ยเขามารับจ้างรบในสงครามเวียดนามเขาเอาเขาเอากิ่งพันธุ์มา ในไทยเนี่ยมันมันก็มีนะครับ แต่ว่า มันน่าจะกลายพันธุ์หมดแล้วเพราะว่าผมลองเอามาปลูกเนี่ยมันมันไม่มีดอก นะฮะถ้าเป็นสายพันธุ์จริงๆเนี่ยสายพันธุ์แท้จริงๆเนี่ยใบใบเขาจะเป็นสามแฉกแล้วก็เขาก็จะมีดอกนะครับ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีดอกเหมือนมะลิเล็กๆนะฮะซึ่งซึ่งตัวนี้ตรงตามสายพันธุ์อันนี้เราก็มาแปรรูปนะครับท่านใดสนใจที่ปลูกและแปรรูปก็ติดต่อมาได้นะครับเป็นชา เป็นผงผักเป็นอะไรก็ได้เรามีโรงงานนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แบบโตเร็วพิเศษยอดในตัวนี้เลี้ยงมาแล้วเกือบปี ไม่เกินสามเดือนก็ก็โตแล้วนะฮะ โอเคนะครับก็ลองดูนะครับว่าชอบใจแบบไหนนะฮะติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่นะรับแปรรูปผลิตภัณฑ์ผักชายาทุกชนิดนะครับแล้วก็รับซื้อใบผักชายาด้วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ